สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะช่อง Channel เพชรยนต์ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะคะ ในที่นี้ที่เดิมเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เอาใจสายแคมปิ้งสายเดินทางสักนิดนึงนะคะสำหรับตัวรถที่จะมารีวิวกันวันนี้นะคะ ก่อนเข้าชมคลิปกันนะคะ แนะนำแจ้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นดอกเบี้ย สองจุดสามเก้า ของเรายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะก่อนชมคลิปนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามกันไว้ด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าชมการรีวิวรถวันนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับรถคันที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ตัว Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ขับ สี่ คันนี้ Sigma โฟร์ เลยนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด นะคะ คันนี้มากันในราคาตั้งขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนคันนี้เพียงประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ ซื้อคนเดียวรายได้ สามหมื่น จบๆไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจดอกเบี้ยพิเศษยังได้อยู่นะคะสำหรับรถคันนี้อ่ะสำหรับตัวรถนะคะคันนี้ได้เป็นสีเทาดำสีเทาดำบอกเลยว่าหายากนะคะ ที่สำคัญดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ เริ่มกันในส่วนของรายละเอียดตัวรถเลย คันนี้เก็บปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆเดิมๆมาแบบนี้นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ดวงไฟโคมเดิมแท้โรงงาน เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ เลนลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้ไม่มีสะเก็ดหินพร้อมกับตัวไฟ daytime ติดตั้งมาให้ ห้า เม็ดเรียงกันสวยๆ แบบนี้ด้วยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เรียงรายกันมาเป็นแนวสวยงามเลยนะ ไม่มีสะเก็ดหินสวยๆเลย ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเรียบร้อย ติดตั้งมาให้จากโรงงาน ตัวขอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมทั้งอัน สวยงามมากนะคะคันนี้ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็น ล้ออัลลอยนะคะแม็กสี two-tone นะคะน็อตหกรูคันนี้ได้เป็นยางมิชลินไปเลยนะ ยางดีซะด้วยนะคะ ยางดีซะด้วย ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้าง สีเดียวกันกับตัวรถเลย พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่ติดมาข้างกระจกเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของมือเปิดคันนี้ได้เป็นโครเมียมทั้งอัน คันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless นะคะลูกค้ากดปุ่มค้างไว้ปลดล็อกระบบทำงานให้เลยกระจกนะคะได้เป็น part เดิมๆจากโตโยต้ามาเลยจากโรงงานนะ เป็นกระจกนิรภัยแบบนี้ด้วย คันนี้นะคะติดคิ้วกันศาสตร์นะคะมาให้เรียบร้อย สวยงามน่าใช้มาก rack ด้านบนนะคะใช้งานได้จริง หลังคานะคะไม่มีถลอกนะคะ สวยๆเดิมๆ ตัวราวบันดงบันไดนี่คือรายละเอียดกิฟเดิมแท้มาเลยนะคะ เดิมแท้มาเลย อ่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลัง คันนี้สปอยเลอร์ด้านบนมีมาให้พร้อมพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนหรือกระจกด้านหลัง part เดิมเช่นกันนะคะ part เดิมเช่นกัน ตัวดวงไฟนะคะได้เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มลำแบบนี้เลยนะ เวลาลูกค้าเบรกเห็นตะไคร้แน่นอนนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ สองจุดแปด นะคะ คิ้วนะคะ คิ้วฝากระโปรง สลักคำว่า Fortuner เดิมนะคะ โรงงานมีกล้องนะคะ คันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยอ่า สวยๆเลยนะ ลูกค้า สีนี้มีคันเดียวในร้านนะคะ ตัวขอบกระจกตกแต่งด้วยโครเมียมเรียงแบบนี้ พร้อมกับตัวโลโก้ Sigma โฟร์ แบบนี้ด้วย อ่ะ ตัวฝากระโปรงท้ายนะคะ เปิดขึ้นมาระบบไฟฟ้าทำงานเต็มระบบเลย อ่า สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปเปิดไปยกเองให้เมื่อยนะคะลูกค้า ระบบไฟฟ้าตอนนี้ตอบโจทย์มาก ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหลังนะ หัวนงหัวน็อตต่างๆ สีต่างๆ คันนี้เดิมๆ มาจากโรงงานเลยนะ รายละเอียดสวยๆ รับประกันตัวรถเลยนะ ไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหลัง ไม่เคยพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วม ไม่ใช่รถน้ำเค็มนะคะ รถใหม่นะคะ รถป้ายออกห้าง รถป้ายแดงออกห้างมือเดียว สวยๆ แบบนี้นะคะ สติกเกอร์นี่อยู่ครบชัดเจนนะคะ ไม่มีบิ่น ไม่มีตำหนิ ไม่มีสูญหาย สวยๆเลย แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ช่องในการเก็บอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ จะอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ บัตรจัด บัตรเขาเรียกว่าอะไรนะ จัดตำแหน่งนะคะ แบ่งสรรปันส่วนได้แบบสวยงามนะ เรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะนะ เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะ ว่าตัว Fortuner เนี่ยเบาะเขาจะต้องพับขึ้นไปเก็บแบบนี้ได้นะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยให้รถเนี่ยอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นไปอีก ข้างหลังเนี่ยไฟนะคะก็เปิดได้ทุกดวง ด้านหลังนะคะ ถ้าลูกค้าเอาเก้าอี้พับลงมา ก็มีแอร์นะคะ มีแอร์ให้เดี๋ยว อ่ะพับให้ดูให้ดูที่หนึ่งเนาะ ในส่วนของตัวเบาะว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงไม่จกตานี่ เปิดให้ดูหนึ่งแถบนะคะ สวยๆเลยนะ เหมาะสำหรับอาจจะเป็นเด็กซะหน่อยนะคะ มานั่งข้างหลังก็จะนั่งกันสบายๆนะ นี่สำหรับด้านหลัง อ่ะถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้าง สำหรับภายในนะคะคันนี้ด้านนอกเป็นสีเทาดำภายในเนี่ยจะคุมโทนสี two-tone สีดำตัดสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวเบาะลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังเดิมนะคะ สวยๆเลยนะ ลักษณะเบาะไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ย หนังเดิมแท้โรงงานเลยนะ ได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ พร้อมกับตัวปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกด้วยนะ มันเป็นตัว Sigma โฟร์นะคะ แผงประตูนะ แผงประตูสีดำพร้อมกับตกแต่งด้วยวัสดุบุหนังสีน้ำตาลนะคะ มือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้เลย พร้อมกับตัวระบบนะคะของการปรับกระจกไฟฟ้านะคะทำงานอยู่ด้านนี้ ลูกค้าดูในส่วนของขอบประตูสันประตูต่างๆนะ ไม่มีรอยคดรอยงอ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนรอยขยับ สวยๆเดิมๆนะคะ คันนี้สวยเดิมจริงๆ ตัวระบบภายในนะคะ คันนี้ใช้วิธีการเหยียบเบรกกดปุ่มเป็นตัวปุ่ม Engine Start นั่นเอง พวงมาลัยได้เป็น multifunction ค่ะ คันนี้มี Paddle Shift ให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ มี cruise control ให้พร้อมเรียบร้อย พร้อมกับตัวหน้าจอ touch screen ที่มีตัว เอส ดี card มาให้ด้วย แอร์ออโต้แน่นอนเต็มระบบค่ะ พร้อมกับตัวช่องใส่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้พร้อมเลยนะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเพิ่มความปลอดภัยให้ตัวรถ มีแยกระบบ Eco Mode Power Mode แล้วก็ในส่วนของตัวฐานเกียร์เนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้รถคันนี้ขึ้นอีกระดับหนึ่ง รถคันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่มีครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือแม้กระทั่งวัยรุ่นวัยทำงานก็ใช้คันนี้กันใช้รุ่นนี้กันเยอะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ เบาะกลาง อ่ะ สำหรับเบาะนั่งแถวที่สองนะคะ เช่นกันบ้านไหนมีผู้หลักผู้ใหญ่นะนั่งแถวกลางสบายแน่นอนค่ะ แถวกลางเนี่ยมันจะมีที่สำหรับพักแขนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้ให้ด้วยนะ สะดวกสบาย ด้านหลังด้านบนหลังคานะคะ มีไฟ แอล อี ดี แยกให้ มีในส่วนของตัว แอร์นะคะ แยกมาให้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าความเย็นจะไม่ทั่วถึง ทั่วถึงทั้งคัน เย็นเจี๊ยบเหมือนอยู่ในห้องแอร์แน่นอนนะ แน่นอน มีในส่วนของตัวระบบชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ด้วยกันนะ ถ้า ถ้ามองไม่ผิด อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ คันนี้ปรับสภาพมาให้แล้ว สวยๆ เดิมๆ นะคะ น่าใช้แบบนี้ ลูกค้าที่สนใจนะคะ โห ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้มีสีเดียวจริงๆ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูในส่วนของห้องเครื่อง รถคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว เพราะฉะนั้น ควรจะมีครอบครัวนะคะ ใช้รถคันนี้ เพราะถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็จะลำบากหน่อยนะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่องขนาด ส พันแปดร้อย ซีซี เลยทีเดียว เครื่องดูโอ สี่สูบนะคะ ฝาครอบเครื่องนี่คืออยู่ครบทุกตำแหน่งนะคะ รายละเอียดตัวเครื่องเดิม เครื่องไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ ไม่เคยตัดต่อตัวเครื่องเลขไมล์เลขเดิมนะคะ คันนี้วิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ดีเซลคันนี้บอกเลยว่าชัดเจนตอบรับอ่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะวิ่งขึ้นเขาลงใต้นะคะ คันนี้ขับสี่สะใจแน่นอนนะคะในการขับขี่อ่ะในส่วนของตัวระบบภายในห้องเครื่องสะอาดนะคะ ทางเราปรับสภาพดูแลให้ลูกค้าอย่างดี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองให้ลูกค้าแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะอ่าดูคานนงคานหน้านะคะ บางตำแหน่งเนี่ยจุด คิว ซี ยังอยู่ชัดเจนนะคานหน้าไม่มีรอยยุบรอยบุบ สวยๆเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ สวยๆเดิมๆมาเลยอ่าหรือว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรง ฝาเดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนยังใหม่ยังใช้งานได้ยาวๆเลยนะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ตำแหน่งเดิม นี่ตัวปั๊มนะคะ ตัวปั๊มโตโยต้าที่ปั๊มมาตั้งแต่โรงงานนั่นเอง สวยเดิมแบบนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่มองหารถ Fortuner หรือรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้อย่างที่บอกเลยว่ามีสีนี้แค่คันเดียวนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ ไมล์แสนหก ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้ยอดปี สิบเจ็ด ไปเลยนะ เป็นปี สิบห้าจุดสิบเจ็ด ได้ยอดปี สิบเจ็ด ไปเลย ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ ช้าอดไม่รู้ด้วยนะ เพราะว่าใกล้จะถึงช่วงเทศกาลแล้วนะคะ ลูกค้าเริ่มมองหารถครอบครัวกลับบ้านกลับต่างจังหวัดกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราใกล้เดินทางมาถึง เก้าหมื่น Subscribe แล้วช่วยกันอีกนิดหนึ่งนะคะ ยังไงแล้ววันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ